มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะก็ร่วมกับธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนค่ะลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู นะคะการบริหารจัดการทางการเงินผ่านระบบกรุงไทยดิจิทัลแพลตฟอร์มในโครงการ Smart University สี่จุดศูนย์ ค่ะเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกทางการเงินอย่างครบวงจร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทัศนาสิริโชติรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาพร้อมด้วยนายสุพรโสรสผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสผู้บริหารสำนักงานภาคสงขลาค่ะร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ค่ะเกี่ยวกับการจัดการทางการเงินผ่านระบบกรุงไทยดิจิทัลแพลตฟอร์มในโครงการ Smart University สี่จุดศูนย์ เอส เอส เค อาร์ ยู โดยทางด้านของรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลากล่าวว่าธนาคารกรุงไทยและทางมหาวิทยาลัยได้มีจุดมุ่งหมายร่วมกันที่จะพัฒนามหาวิทยาลัยทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติค่ะเพื่อผลักดันมหาวิทยาลัยสู่การเป็นมหาวิทยาลัยอัจฉริยะและพัฒนาสังคมภายในมหาวิทยาลัยสู่การเป็นสังคมไร้เงินสดโดยมีธนาคารกรุงไทยเป็นผู้ให้บริการด้านต่างๆผ่านนวัตกรรมที่เรียกว่ากรุงไทยดิจิทัลแพลตฟอร์มเพื่ออำนวยความสะดวกทางการเงินให้แก่มหาวิทยาลัยรวมถึงบรรดาคณาจารย์บุคลากรและก็นักศึกษาและบุคคลภายนอกที่จะมาติดต่อกับทางมหาลัย สำหรับความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยและธนาคารกรุงไทยที่จะลงกัน ลงนามบันทึกข้อตกลงนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งจะเกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นของทางธนาคารกรุงไทยที่ต้องการสนับสนุนและก็ขับเคลื่อนนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ของรัฐบาลผ่านนวัตกรรมต่างๆเช่นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ การรับเงินบริจาคและก็การออกใบเสร็จรับเงินบริจาคผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยการเชื่อมต่อกับกรมสรรพากรผ่านการรับชำระเงินผ่านทางเครื่องรูดบัตรหรือว่า อี ดี ซี และ คิว อาร์ Code รวมถึงช่องทางอื่นๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและที่ขาดไม่ได้ก็คือการบริหารจัดการทางการเงินผ่าน เค ที บี Corporate Online ที่จะช่วยให้ทางมหาลัยสามารถจัดการกับระบบชำระเงินได้อย่างครบวงจรทั้งการจ่ายเงินเดือนรวมถึงการดาวน์โหลดรายงานทางการเงินต่างๆร่วมด้วยค่ะ